หัวใจอ้ายร้องดังโดดีดงดีโดดีดง ลงโทะลงทงเต้นโดดีดง ดงโดดงเดย
ไม่ใช่แล้ว
เอาไว้นะลุงพูดไปนะ เอาเนยเอาเนยหมักแหนงมาขนมต้มขนมมือมัตตามี เบาคีล่าสัตว์โอ้เต้นมันจังเลยเชียร์เชียร์เชียร์เต้นมันสุดยอด โอ้โห นี่แดนเซอร์นี่อายเลยมืออาชีพ อายเลยครับ อย่างนี้ก็ตายสิครับ เออ โอ้โห จ้างถึง100 บาทไม่คุ้มเลย <laughs> ลุกเอ้ย เอ้ยโอ้สนุกจังเลยเว้ยเต้นมันเลย มันจริงๆ โอ้ย
เอามะขามวางไว้ก่อนเร็ว้
โอ ย
เร็วเอามะขามวางไว้ก่อน
ไม่คุ้มค่าเลยเว้ย จ้างตั้ง100 บาทเนี่ยไม่คุ้มเลยเว้ย
มาเร็วลุงโก้ย่างไปหอนสาวไปลุงโก้มา
เสียบ ทางพีเดอร์โสด